ขอบคุณมากมาก บัดนี้เต็มออมสินมื้อใดก็สิทุบปุ๊ ทุบปุ๊เฮาก็ได้เงินตัวนั้นล่ะมาใส่ ขยันลงคลิป บ่ได้ซีเรียส ขอให้แต่มีหมู่เว้าพูดจา มันก็สิเป็นแก๊งรวมมิตร ปลากระป๋องใส่ พันกับหลายๆ กลุ่ม มีหลายกลุ่มหลายเป้าหมาย <coughs> ความจำไม่ค่อยดี 21 ถึงเวลา 21 แล้ว รัวๆ หลายก็บ่ดีเนาะ ต้องเข้าไปจักสี่คนห้าคนก็ถอยออกมา ตอบกลับปังอยู่ <laughs> ใส่สมองหลายเล่นเดียว รักหน่อยๆ แต่ให้รักนานๆ ว่านี่ <laughs> สายัณห์ เพลงสายัณห์ว่ะ ด้วยน้ำพักน้ำแรง ปลูกผัก กำละห้าละห้า เก็บผักนั่นขาย นั่งเว้า ข้อยก็นอนฟัง <laughs> ก็เปิดตาให้ ข้อยก็นอนฟังได้ เมื่อวานหิวนอนคัก <laughs> เป็นก็ร้องสู่ฟังอยู่ รอเวลานาที <laughs> ถึงเวลา อยากฟังเฮา อยากฟังเฮาเว้า ว่าเฮาสิเว้าหยัง <laughs> เห็นแต่หลังไวๆ พอเข้าบ้านแล้วก็ขอตัว ขอตัวก่อน มื้อนั้นลาวไป สิฟ้าวไปอาบน้ำขึ้นเวทีลาว <laughs> นำ จับเปลี่ยนผู้ใหม่ หมุนเวียน หมุนเวียน มีหยัง เห็นหน้ากันก็สวัสดีค่ะ คำที่สองก็มาทักทายจ้า <laughs> เย็นๆ สักแก้วหน่อย มันง่วงหน้าง่วงหลัง <laughs> บ่เข้าใจ เอาไปเอามาคิดออก มีวันมันก็อยู่ ป.2 บ่ไลฟ์สองมื้อ บ่ได้ขึ้นไลฟ์สองมื้อ ช่วงไปทำนำ จับเปลี่ยนผู้ใหม่ หมุนเวียน หมุนเวียน มีหยังจักห้าคอมเมนต์ หกคอมเมนต์ก็ถอยออกมาอีก สิทำเช่นนี้เป็นประจำเด้อพี่น้อง ชีวิตซึ่งกันและกัน อยู่นี่ล่ะเฮา ตื่นขึ้นมาก็ส่งให้กัน ชีวิตประจำวันเนาะ อย่างเดียวมันบ่ไหวเด้เนาะ สวัสดีจ้า มาทักทายจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า คุณแม่จ้า ว่างั้นเมื่อกี้นี่ ไปเนาะ สวัสดีคุณแม่นวลจันทร์ ทักทาย เชิญเลยจ้า เชิญเข้าบ้านหลังน้อยๆ เชิญมากินน้ำเย็นๆ กับหมู่กับเพื่อน ก็มีความสุขมากๆ มื้อนี้ยังมีความสุขหลายเด้อ คุณแม่อำ ลืมไวๆ คันลงเวทีไปก็อยากลืมพอดี ความจำบ่ค่อยดี ไลฟ์สด ไลฟ์สดยามมื้อเว็น ยามเลาะเที่ยงๆ ช่วงนี้ลาวก็ไลฟ์สดเด้ แต่ว่ามาใส่ ใส่กับบักอึนำ เป็นก็ร้องสู่ฟังอยู่ รอเวลานาที <laughs> ถึงเวลา แต่ก็มีน้ำเย็น น้ำเย็นๆ ไว้รอรับ น้ำเย็น น้ำใบเตย น้ำ เยี่ยมบ้านหลังนั้นหลังนี้ ก่อนนอน ส่งท้ายเพิ่นก่อนนอนเนาะ ส่งงวกหน้างวกหลังกะปวดแอวย้อนอยู่เด้ <laughs> มีหมู่เพื่อนๆ มานี่ก็ โอ้ ทุกวัน หลังจากไลฟ์สดลงแล้ว หลังจากไลฟ์สดลงแล้ว ก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ
เดี๋ยวผมก็ต้อง บ่กล้าไปอะ
มันเดิกแล้วเด้ เด้อ มื้อนี้เด้อ ยามมื้อแลงร้อน ยามมื้อเช้าหนาวเด้ แม่บาด เป็นจั่งใดน้อบ้านพร เพิ่นวาเลนไทน์วันแห่งความรัก มีความสุขกับพี่น้องชาวเลียวเฮา มาเด้อ <laughs> ขำ ขำ ก็ยังไปบ่ถึงอยู่ กินแล้วก็อิ่มโดน อาหารพื้นบ้านเฮาเนาะ หาง่ายกินง่าย บัดนี้เต็มออมสินมื้อใดก็สิทุบปุ ทุบปุเฮาก็ได้เงินตัวนั้นล่ะมาใส่ จั่งว่าล่ะ AI เพิ่นกัน เอามาพบปะกัน อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้วเพิ่นก็ดันเนาะ ส่งความรัก วันวาเลนไทน์ ดวงใจอันมีคุณค่า ลงทานนะ คะแนนหนึ่งวันลดเป็นพันพุ้นนะ พันกว่าอีก กินแล้วมันก็สินอนบ่หลับ ทำงานตลอด นาที พอฮอดเวลานาที พอได้ลงเวทีนะ ชั่วโมงหนึ่งก็นั่งเมื่อยอยู่เด้เนาะ มีน้ำเย็นๆ เด้อจ้า น้ำเย็นๆ น้ำเย็นๆ รอรับพี่น้อง น้ำเย็นๆ ยามมื้อแลงมาก็สิพอดี เข้าไปเบิ่งบ่เห็น เห็นแต่คุณแม่สำ คุณแม่อำพรบ่ แต่ก็มองเห็นหนึ่งดวงตา <laughs> บ่มีปัญหา ความจำไม่ค่อยดี 21 ถึงเวลา 21 แล้ว ก็จะได้ซอยๆ กัน ร่วมมือกัน ทำงาน รายงานก่อน เป็นวาเลนไทน์วันแห่งความรัก มีความสุขกับพี่น้องชาวเลียวเฮา แต่ก็มองเห็นหนึ่งดวงตา <laughs> บ่มีปัญหา แต่ก็มองเห็นหนึ่งดวงตา <laughs> บ่มีปัญหา นั่งไปนั่งมาก็หิวน้ำ หนึ่งวันมันก็อยู่ ป.2 บ่ไลฟ์สองมื้อ บ่ได้ขึ้นไลฟ์สองมื้อ ช่วงไปทำ นี่มันก็นั่งรอเวลานาที เพื่อมีเพื่อนๆ เข้ามา คำที่สามก็ส่งกำลังใจจ้า คำที่สี่ก็มามีปฏิสัมพันธ์ เห็นบ่ทางหลังพัดลมแม่บัด ตามไม่ครบหมู่บ้าน ตามไม่ครบ ซึ่งกันและกัน อยู่นี่ล่ะเฮา ตื่นขึ้นมาก็ส่งให้กัน ชีวิตประจำวันเนาะ ปลูกผักขายผักกำละ 5 ละ 5 ฮ้อนหลาย สั่งเพิ่นว่าติดแอร์ให้ ด้วยน้ำพักน้ำแรง มะขามป้อมเบิด น้ำมะขามป้อมเบิดก็เลยบ่ได้ไปเก็บ มื้อนี้ก็จิบน้ำเปล่าก่อน เยี่ยมบ้านหลังนั้นหลังนี้ ก่อนนอน ส่งท้ายเพิ่นก่อนนอนเนาะ ส่ง คันจบ ป.6 ก็ฉลองแหน่เด้อ แม่หวนบ่ฮอดง่ายดอก หลังจากกินข้าวแลงแล้วมันก็สิขึ้นเยี่ยมบ้านหลังนั้นหลังนี้ มันก็ขึ้นไลฟ์สด มะขามป้อมเบิด มะขามป้อมเบิดก็เลยบ่ได้ไปเก็บ มื้อนี้ก็จิบน้ำเปล่าก่อน มายืนอยู่จุดนี้แล้วถอยบ่ได้เด้อคุณแม่จ้า สำหรับแม่หวนเด้นี่ รัวๆ หลายก็บ่ดีเนาะ ต้องเข้าไปจักสี่คนห้าคนก็ถอยออกมา ตอบกลับ ไปกิน ให้ยายขวัญ อันนั้นเอาไว้แต่กินซื้อมื้ออื่นเช้าไป บอกยายขวัญเปิดกุญแจให้ นี่ก็ฉลองกัน